วันนี้ตอนจบต้องเลือกอาวุธหนึ่งอย่างเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ดูเพชรฤทธิ์ก่อนหลายคนเป็นห่วง เป็นโอรสผู้ที่ดาบเจ็ดสีเลือกให้ครอบครองเป็นเจ้าของตัวจริง แต่ต้องมาตายด้วยดาบเจ็ดสีเองเนี่ยนะ ดินว่าภาพนี้มีคำตอบครับ สังเกตตรงท้องให้ดีนะ ถ้าเราอ้างอิงจากกำเนิดดาบเจ็ดสี ที่เจ็ดท่านตาฤาษีได้ขออนุญาตมือผู้ที่ปกป้องดูแลดาบเจ็ดสีมานาน เพื่อนำไปใช้ปราบอธรรมเนี่ย พวกเขาเป็นผู้ทรงศีลแต่ยังไม่ได้รับอนุญาตเลยสามฤาษีที่ไปจับดาบเจ็ดสีต่างก็ตายทั้งหมด ดาบเจ็ดสีที่ล่องลอยอยู่จู่ๆก็พุ่งมาหาเพชรฤทธิ์แทงที่ด้านหลังถึง2ครั้ง แล้วก็ฝังอยู่ในร่าง เนื้อหนังด้านในของเพชรฤทธิ์เนี่ยกลายเป็นเจ็ดสีอย่างที่เราเห็น แต่ก็กลับมาผสานกัน เขาอาจจะบาดเจ็บไปบ้าง มีรอยไหม้ที่ผิวหนัง สลบไปนานหลายชั่วโมง แต่สุดท้ายก็ฟื้นคืนตื่นมานะครับ ในครั้งนี้ดินมองว่าก็คงไม่ต่างกันท้าวพันตาได้ดาบเจ็ดสีไปครอง ก็เหิมเกริมอาละวาดไปทั่ว และได้ใช้ดาบเจ็ดสีสู้กับเพชรฤทธิ์คงตั้งใจสังหารให้เพชรฤทธิ์ตาย จะได้ไม่ต้องมาแย่งคืนอาวุธวิเศษนี้อีก เพชรฤทธิ์ถูกท้าวพันตาใช้ดาบเจ็ดสีแทงที่ท้องจากด้านหน้าแล้วก็ดึงออก แต่กลับพบว่าเนื้อหนังด้านในของเพชรฤทธิ์ก็ยังมีเจ็ดสี และผสานกลับคืนมา เพชรฤทธิ์อาจจะบาดเจ็บจากการถูกท้าวพันตาใช้พลังของดาบเจ็ดสีฟาดฟันไปบ้าง บอบช้ำบาดเจ็บจากการถูกเตะ แต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายเพชรฤทธิ์ที่เข้าใจว่าตายเนี่ยจะยังไม่ตาย ด้วยพลังของดาบเจ็ดสีที่เคยฝังอยู่ในร่างในตัวเขาเนี่ย มันก็คงหลงเหลืออยู่บ้าง ไม่งั้นเราคงไม่เห็นเจ็ดสีที่เนื้อหนังของเขา ไม่งั้นเราคงไม่ได้เห็นการผสานกลับคืนมาของบาดแผล แต่ความบาดเจ็บในครั้งนี้เนี่ยมันก็คงหนักหน่วงพอสมควรนะครับ ก็คงเป็นช่วงที่สุวรรณมาลัยหรือลีลาวดีที่ได้ทราบเนี่ยก็คงจะพยายามช่วยเหลือรักษาเพชรฤทธิ์อย่างเต็มที่ มันก็คงเป็นช่วงเวลาที่สุวรรณมาลัยได้รู้แล้วว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เขาทำอยู่เนี่ย ไอ้ที่พยายามหนีเนี่ยมันใช่หรอ ดินว่าเขาอาจจะคิดได้ว่าเขารักเพชรฤทธิ์ได้มากกว่านี้ ฉะนั้นสรุปประเด็นสุดเศร้าพระเอกเพชรฤทธิ์ตาย ดินมั่นใจว่าไม่มีทางเป็นเช่นนั้นแน่ๆ เพชรฤทธิ์ยังรอดชีวิตมีชีวิตอยู่ต่อไป และคงทำทุกวิถีทางที่จะชิงดาบเจ็ดสีกลับคืนมาจากท้าวพันตา ไม่อย่างนั้นนะ โลกนี้วุ่นวายแน่นอนครับ และปิดท้ายกับประเด็นที่ว่าต้องเลือกอาวุธวิเศษหนึ่งอย่างเท่านั้น คือดาบเจ็ดสีหรือมณีเจ็ดแสง 2เวอร์ชันที่ผ่านมาเมื่ออาวุธทั้งสองสู้กันเอง พบว่ามีความสูสี และดินก็สรุปว่าเสมอกัน แต่กับเวอร์ชันล่าสุดคงไม่เป็นเช่นนั้นหรือไม่ และคุณผู้ชมต้องเลือกแล้วแหละครับ แสดงความคิดเห็นตอนนี้เลยนะ พิมพ์ใต้คลิปเลย คุณผู้ชมคิดว่าถ้าอาวุธวิเศษทั้งสองสู้กัน เวอร์ชันนี้นะครับ ดาบเจ็ดสีหรือมณีเจ็ดแสงจะชนะ เป็นอาวุธที่ทรงพลังและแกร่งมากที่สุด คุณผู้ชมคิดว่าดาบเจ็ดสีหรือมณีเจ็ดแสง ตอบใต้คลิปนี้เลยนะครับห้ามตอบว่าเสมอกันนะต้องเลือก1อย่างเท่านั้นจะบอกเหตุผลด้วยก็ได้สำหรับดินให้มณีเจ็ดแสงเป็นอาวุธที่ชนะดาบเจ็ดสีเป็นสุดยอดอาวุธที่ทรงพลังและแกร่งมากที่สุดในเวอร์ชันนี้แม้ว่าดาบเจ็ดสีกับมณีเจ็ดแสงจะดึงดูดกันแต่ในยามที่ต้องสู้หากวิเคราะห์มองดูก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามณีเจ็ดแสงเนี่ยมีการปล่อยพลังได้ไวและแรงกว่าดาบเจ็ดสีมากเช่นท้าวพันตาที่ได้ครองดาบเจ็ดสีปรากฏว่าก็ต้องพ่ายให้กับพลังของมณีเจ็ดแสงจนท้าวพันตากระเด็นตกพื้นล้มตึงไปเลยนะครับแม้ว่ามองภายนอกมณีเจ็ดแสงจะเป็นดอกไม้สีชมพูที่ก็ดูอ่อนโยนแต่อย่างที่ดินบอกเลยครับว่าเมื่อมณีเจ็ดแสงได้ปล่อยพลังต้องใช้ในการสู้เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับเป็นดอกไม้เหล็กและยังมีดอกเล็กๆผุดออกมารอบดอกไม้ใหญ่นะครับครบ7แสงเลยและตามเพลงมณีเจ็ดแสงช่วงท้ายๆเนี่ยยังระบุด้วยนะครับบอกว่ามณีเจ็ดแสงหรือดาบเจ็ดสีใครจะเป็นที่หนึ่งใครกันล่ะคำตอบสำหรับดินก็คือมณีเจ็ดแสงครับถ้าวิเคราะห์เจาะลึกจากเพลงละครช่วงดาบเจ็ดสีก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงก็น่าจะบอกอะไรเราได้บ้างนะครับเพลงดาบเจ็ดสีเนี่ยทำให้ดินมองเห็นภาพของดาบเจ็ดสีเป็นอาวุธวิเศษที่ใช้ปราบอธรรมปราบเหล่ามารร้ายปราบคนชั่วดาบเจ็ดสีแรงฤทธิ์พิชิตมาร แต่ในขณะที่มณีเจ็ดแสงจะดูยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับตามเพลงเลยนะก็มีการระบุว่าทั่วทั้งโลกาข้าคือผู้ยิ่งใหญ่เจ็ดแสงอำไพไร้อาวุธต้านชัดเจนมากนะว่าดาบเจ็ดสีเนี่ยแม้ว่าจะวิเศษ คือพลังของดาบเจ็ดสีก็ยิ่งใหญ่แหละก็ไม่ธรรมดานะแต่ดินว่าไม่สามารถที่จะต้านมณีเจ็ดแสงได้คือสู้ได้แต่ถ้าจะต้านจนชนะดินว่าก็ยากพอสมควรครับอันนี้อ้างอิงจากที่ดูละครด้วยนะครับ หรือเพลงอีกท่อนหนึ่งยังบอกด้วยนะครับว่ามหัศจรรย์ทรงพลังอำนาจดาบเจ็ดสีอย่าบังอาจมากำแหงแต่เอาจริงๆนะจากที่มองในภาพรวมของ2อาวุธเนี่ยเอาแบบมองผิวเผินเลยก็ได้ดินก็ยังให้มณีเจ็ดแสงนะครับในเวอร์ชันนี้นะคือเป็นอาวุธที่ดูเหนือกว่าดาบเจ็ดสีก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าอาวุธทั้งสองเนี่ยสู้กันแล้วจะเสมอแบบเวอร์ชันก่อนๆแล้วคุณผู้ชมล่ะครับให้ดาบเจ็ดสีหรือมณีเจ็ดแสงเป็นฝ่ายชนะอย่าลืมนะครับเลือกได้หนึ่งอย่างเท่านั้นและต้องเลือกนะครับหรือว่าจะมีวันที่ดาบเจ็ดสีสามารถพลิกชนะหรือต้านมณีเจ็ดแสงได้ไหมนะแต่ถ้าตอนนี้ดินมองว่ายังนะครับเราจะลุ้นติดตามกันต่อกับดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชวนดูสดทุกเช้าเสาร์อาทิตย์เวลา 8 โมงถึง 9 โมงทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 และดูย้อนหลังทาง YouTube ช่อง สามเศียรนะครับและถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครชวนดูละครดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไปด้วยกันกดติดตามกับดินทาง YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ดูจบถึงตรงนี้นะครับพิมพ์เลข 14 หน่อยนะครับ14 ก็มาจาก7สี7แสงรวมกันเป็น14นั่นเองครับขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะครับพบกันคราวหน้าสวัสดีครับ